สาวอีสานพามาสัมผัส อากาศแต่เช้าแล้วจ้ายามเช้าตรู่แถวบ้านสาวอีสาน อากาศเริ่มเย็นแล้วจ้า เริ่มหนาวแล้ว อยากให้ผู้ทั้งใกล้ทั้งไกลมาสัมผัสบรรยากาศนำกันจ้า ตื่นเช้าขึ้น เพิ่นก็สิพากันมาหดผัก ก่อนที่จะไปทำงานอย่างอื่นเนาะจ้าก็หดเอาใส่หาบบัวนี่ละค่ะ ตักน้ำในหนองเขาก็มาหด จ้า ก็เป็นแปลงผัก เป็นหลายเจ้าเด้อจ้าเพิ่นแบ่งกันปลูก แบ่งกันผู้ละล็อกน้อยๆผู้ละสี่แปลงห้าแปลงเพิ่นก็แบ่งกันปลูก ตื่นเช้าขึ้นมาเพิ่นก็ได้มาหดมาพูดคุยกัน ก็สิมีผักหอมบัวกระเทียม ผักคะน้าผักบุ้งจีนเนาะค่ะพากันเอามาหว่านมาปลูก นี่แหละค่ะ เป็น วิถีชีวิต ที่เสร็จจากไร่จากนาแล้วเพิ่นก็พากันมาปลูกผักไว้กินเอง ยามว่าง นี่เป็นดอกบักพฤก อีกโดนจ้ะกว่าจะได้กิน แต่ว่าเฮาก็คือต้องรอกิน อันนั้นก็เป็นท่าน้ำเนาะจ้ะ เป็นคลองน้ำ เป็นฮ่องน้ำ เพิ่นก็สิลงไปตัก เอาบัวลงไปตักขึ้นมาหดจ้ะ อยู่แบบธรรมชาติ กินแบบธรรมชาติ วิถีชีวิตแบบพอเพียง ฝั่งตรงข้ามพู้นเพิ่นก็สิปลูกคือกันนะจ้ะ เป็นแปลงผักจ้ะ เพิ่นก็สิปลูกไปอีกทั้งฝั่งพู้น ปลูกผักไว้กินเอง เป็นตามที่ SawEsanBanthung คือสิเป็นต้นหอมนะจ้ะ หอม หอมแดง หอมใหญ่ ตอนนี้ตาลาวเอาผักคะน้าให้เพื่อที่จะได้นำไปปลูก
ใบบัวห่อ
เออ นี่เด้ใบบัวจ้ะนะ นี่ ตาลาวสิเอาใบบัวห่อคะน้าที่ไปปลูกอยู่หน้าบ้าน ตาลาลาวตื่นมาแต่เช้ามาหดบักแตง อันนี้คือข้างบักแตงที่เราปลูกไว้ เริ่มออกดอกแล้วจ้ะ ตาลาวหดผัก ผักก็เป็นผักที่ไว้ปลูกไว้กินเอง นี่คือข้างบักแตงแล้วนะจ้ะ เสียบ ไม้เสียบข้างบักแตงปลูก บ่ปลูกหลายค่ะ ปลูกไว้พอกิน อีกประมาณจักบ่เกิน 2 อาทิตย์มั้งค่ะนี่ สิได้กิน ดอกออกแล้ว นี่ก็สิเป็นผักกาดต้นหอม เนี่ยจ้ะ ปลูกไว้ ผักชี ผักชีลาวจ้ะ ผักชีลาว โอ้ย คะน้า นี่คะน้า คะน้ากับผักบุ้งจีนจ้า เดี๋ยวก็ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วก็สิได้กินผักบุ้งจีนแปลงนี่ละจ้า นี่ก็คะน้า แต่ว่าสาวอีสานก็สิมาเก็บเบี้ยคะน้าไปปลูก เป็นท่าน้ำ